ดูการเลื่อนขั้นอาวุธของบาบาร่าครบไป1นะ Shackle of the Lion Gladiator ต่อมาที่ต้องการใช้ก็คือ Chaos Circuit ขาดอีก4นะ ลองดูที่ เล่นประทาสก่อน มีวัตถุดิบครบพอดีนะต้องการอีก2ใช่ไหม เอ๊ะ4เหรอ2หรือ4วะ2อ่ะลอง2ก่อน โอเค ไม่ค่อยได้ทันสังเกต จริงๆด้วยอีก4ยังไม่ได้2แต่ก็ เพราะได้ ไปติดคุยตัว CMS โอเคสรรสร้าง กอง ยกระดับอาวุธ แคลสกิตอีก2ไปเลย ใช้วัตถุดิบคือ Chaos Device นะ ไปบาบาร่า เล่นขั้นได้แล้ว ซึ่งเป็นขั้น4แล้วเลเวลแคปเป็น70โจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นเป็น282โอเค โอเคก็เติมแร่เข้าไปหน่อย เวล64โอเคโจมตีพื้นฐานเป็น293สวยงามบาบาร่า โอเคมาจ้างแวกเนอร์ช่างตีเหล็ก สร้างแร่เสริมอาวุธหน่อยครับ ขัดแคลน โอเคหลอม ขอได้ทีละ5โอเค ขอให้หมดนะ แล้วก็อันนี้ โอเคคิวครบ4แล้ว โอเคฮะรอเวลาไปก่อนนะ ต้องใช้เวลา โอ้นานพอสมควรเลย โอเคฮะรอเวลาไป นะเหมือนจะต้องการน้ำมากขึ้นนะ ก็เลยมาเวลตัว Xingqiu หน่อย เกินมา 2,400 เวล39ไปก่อนละกัน แม็กเลยละกันเกินไป 2,400 เอาไปเลย อยากให้มันเก่งๆเลื่อนขั้นเลยได้ไหมโอ้ไม่ได้ขาดนี่ไปอีกนิดนึงอ๋อ แล้วก็ขาดแคลนวัตถุดิบด้วยนะถ้าจำไม่ผิด งั้น 40 ก่อนละกัน จะเอาเข้า ทีมแต่สังเกตว่าเรามีชายนี่หว่าลืมไปว่าเรามีชาย ก็เลเวล 40 เหมือนกัน เอาชายดีกว่าครับ น้ำเหมือนกัน
Come on, don't keep me waiting.
น้ำน้ำแข็งน้ำโอเคตามนี้ เปลี่ยนเป็นสีดาวกันนะปะปามาหมายได้แบบ ไม่หอบแฮกแฮกแกอยู่หวังชูอินเหรอ โอเค ไป ที่ จิตสัมผัสธาตุอ้อตัวนี้ อ้าว เป็นน้ำแข็งนี่ว่า โอเค อันติ Wake of Earth รีบฆ่าเวลาไม่เคยคอยท่า ทีลุก Sealing on Slot อันติ เบิร์น เปียกชุ่ม อยู่ในน้ำซะเลย ดีมาก โอ้ยแข็ง โอเค Sealing on slot ตายยังโอเคบอดแส เมดอ๋อเป็นเมดน้ำแข็งแน่เลย ขอเปลี่ยนตัวซะหน่อยฮะ เอาคายะออกจากทีมใช้ สายฟ้า
Here, let me help.
ไปไหนต่อรถ โอเคเจอแล้วดอกไม้ มันมีกล่องนี้ด้วยเก็บกล่องเลยแล้วกันนะณจุดนี้ของชูอินทางใต้ จิตสัมผัสธาตุ ทางไหนวะ ไปทางโน้น อ๋อเจอไอ้ตัวนี้อีกแล้วต้องรีบฆ่าโอเคไป Feeling on slot โอเคไฟฟ้า โอเคแล้วก็ ฮีโร่ Feeling on slot เบอร์ อาตีดอน โอเคกระเดินไปไกลมาก มันมึนเกสตาเฟลสตอร์ อย่าตัวอื่นอย่ามายุ่งได้ไหม ไอ้บ้านี่ โอเคบาบาร่าขอฮิล ตีลูกด้วย โอเค Wake up Earth เรียบร้อยเจอบอดใช้จิตประสาทธาตุต่อ อ้อนู่นเห็นแล้วเป็นน้ำแข็งจริงด้วย6 นาทีจะไหวไหม ลุย มีเวทมีเวิร์ดเต็มไปหมด โอเค ตาเฟลสอด มันยังมืนพอดีโอเค Lightning Rod Lightning on Sword โอเค Star Fell Sword เฮ้ยมันอยู่ไหน มันอยู่ข้างบนนั้น ผมขึ้นต้นไม้ไปอีก โอ้ย ลงมาเหอะ โอเค Star Fell Sword จริงเลยมาอยู่ข้างบน ลงมา โอเคอาฆาตตัวอื่นไปก่อน Star Fell Sword โอเค ให้มันวาร์ปมา โอเคมาแล้ววาร์ปแล้ว โอเคอันติดอน ออนสอด โอเคเวกออฟเอิร์ธ โอ้ย 4,300เนี่ย 2,600โหแรงอยู่ โอเค ไปได้อ๋อมีความต้านทานไฟเหรอ โอเคพระเอก โอ้ยเวทนี้โอ้ย โอ้ย โอเคตามเฟล อย่าให้ออกนอกวงกลมอะ ปรับเข้ามาข้างใน โอเค Star Cell Spot แต่เหมือนใช้ ตัวดิลูก็แรงนะ กับตัวนี้ เรียบร้อย โอเค ไปรางวัลชื่อเสียง เฟซชื่อเสียงนะไคโรอบิสเมด 25,000 มอร่านะแล้วก็80EXP ชื่อเสียงนะโอเค โอเคอีกหนึ่งเป้าหมาย บอกด้วยนะว่า refresh ครั้งต่อไปอีก1วัน แต่ว่า สัปดาห์นี้ผมเพิ่งมาทำนะ เกือบไม่ทันแล้วดินี่โอเคต้องรีบทำแล้ว โอเคเอา 80 นะ 4 ดาวนะง่ายหน่อย รับเป้าหมาย หมาย จุดสัมผัสธาตุ มันมีจุดชมวิวด้วยอ่ะ เรื่องอื่นไม่สนใจละทำเรื่องนี้ก่อน ปราบปรามก่อน อยู่ข้างบนนี่เหรอ อ้าวข้างล่างอีก โอเคอยู่ใน สารานี้ โอเคล็อกชิววอล ไม่ต้านทานไฟฟ้าเหรอแสดงว่าไฟฟ้าดีใช่ไหม มอง ทางไหนต่อทางนู้นอ๋อนู่น โอเคสู้กับน้ำแข็งอีกแล้ว โอเค Wave of Earth ตาเฟลซอด คาริซ่าระยะกลาง นี่แน่ นี่แน่ เซลิง อันติดอน ต่อไปใช้ให้คุ้ม พระเอกตาเฟลซอด มืออยู่รีบกอบโกย โอเคเรียบร้อย ดุมากเลยต้องระวังด้วยนะ แต่เมื่อกี้พูดถึงพลาดแล้ว ใช่ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่อะเป็นตัวอุ้ย อะไรจะเยอะ เป้าหมายอยู่ไหน ตอนนี้มีเบาะแส โอเคครบแล้วไปต่อ อ๋ออยู่นี่ อย่าออกนอกกรอบเลยใช่ไหม โอเคครับ นี่แน่ ตัวขวานะตัวขวา นี่ลูก ลิงออน สล็อต ไฟฟ้า
You're in for a little come a little closer.
โอเค อันติชานิ่งมิราเคิล เติมพลังซะหน่อยนี่ลูก โอเคนี่คือเป้าหมายเราใช่ไหม โอเค Starfell Sword โอ้โห 4,300 เลยนะ โอเค Wake of Earth โอ้เราก็แรงอยู่นะเนี่ย โอ้ยอย่าออกนอก กลับเข้ามา โอ้ยโอ้ยติดอะไร กลับเข้ามาในวงหน่อยนะอ๋อจุดนี้ละกันเป็นจุด โอเค Starfell Sword Ulti Dawn Shining Miracle คุณมี Shining Sealing Onslaught โอเคเป้าหมายเสร็จแล้วเรียบร้อยเย้ ตายพอดีดีลูก โอเคฮะ ขอเติม พลังซะหน่อย ก็กลับเลยแล้วกัน เกียร์คือทำเป็นเรื่องๆไปนะจบเป็นเรื่องไป ปรับเป้าหมาย 25,000 มอล่ากับ80 เยพีชื่อเสียงหรือเย่ แกครบแล้ว 3/3 เป็นหลักกันบ้างฮะเราใหม่ฉายแสงบทที่1ฉากที่3นะแพท 1.1 นะตำหนักลอยฟ้า แต่ดูท่าทาง AR กับตัวละครเราไม่รู้ว่าจะพอในการที่จะสู้ ไหวกับ quest นี้หรือเปล่านั่นเองนะ อยู่ตรงไหนวะ โอ้ขาวเทียนเฮงเลย โอเคไปไกลฮะ วาร์ปเลย
That's the Jade Chamber.
กำลังปีนๆอยู่ก็ มี cutscene เลยฮะดูนั่นสิบนฟ้านั่นคือ Jade Chamber สูงจังเลย จะขึ้นไปยังไงล่ะอันล่างดีกว่าจะขึ้นไปยังไงล่ะ แย่ แล้ว
This is bad.
guide อย่างฉันกลับไม่รู้ ว่า
Paimon's supposed to be your guide, but Paimon doesn't know where the way up to the Jade Chamber is.
ทางไปบนฟ้าอยู่ ที่ไหน เพิ่งจะรู้ตัวเอาตอนนี้เหรอ
<sighs> Well, since we want to go to the Jade Chamber,
แต่ในเมื่อจะ ไปที่ Jade Chamber งั้น ก็หาตำแหน่งของ
heading to its location on the map is the sensible thing to do.
Jade Chamber โดยแผนที่ โดยตรงเลยสิ
Let's look around.
นะแถวแถวนี้
There has to be a way up there nearby.
อาจ น่าจะมีทางขึ้นไปอยู่แน่เลยเราไปหากันเถอะ โอเคตำหนักลอยฟ้าหาวิธีการขึ้น Jade Chamber นี่ไงมันที่จุดตรงนี้คุ้นๆนะว่ามันมีเหมือนเป็นบันไดหินไปอะตอนที่เราทำปริศนาหากล่องอะไรพวกนี้แถวเนี้ย ไป เควสนั่นไง
Hey, look!
อยู่ตรงนี้ สิ
There's some sort of mechanism thingy.
มีกลไกอะไรบางอย่าง
Since this is the right place, it must have something to do with the Jade Chamber.
ดู จากตำแหน่งแล้วจะต้อง เกี่ยวข้อง กับ Jade Chamber แน่เลย โอเค อาจจะเป็นเส้นทางไปสู่ Jade Chamber หรือเปล่า
Yes, this must be the way.
ไม่ผิดแน่นอน ลองดู แต่ไม่มีลมละสิ ต้องไปเปลี่ยนลมมาก่อน โอ้ น่าจะแบบว่าเปลี่ยนได้เลยนะ ไม่ต้องกลับไปกลับมาเนาะ โอเค นอกเหนือจากตัวเรามีไม่มีใครอื่นเป็นลมตัวลมด้วย โอเคอะ ไปประสานธาตุลม เอาเลย อู้ นั่นไง โอเคฮะ มี cutscene ต่อ
Huh? It only takes us up to here.
บินมาได้ถึงแค่นี้เหรอ
Aw, if that wind current was stronger, we'd be able to reach the top in one go.
เพราะสนามลมแรงไม่พอ สินะ ไม่งั้นก็ไปถึงยอดแล้ว กลับไป Liyue กันเถอะ เราไปถามกองทหารมิลลิตดู
Huh? Why?
ทำไมล่ะ วิธีขึ้นไปไม่น่าจะเป็นความลับ ไม่งั้น
Or...
เหรอ
Oh, Paimon gets it!
อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่ งั้นแกนยู
If it was a secret, Ganyu wouldn't have let us try to find it ourselves, right?
คงไม่ให้เรามา ที่ Jade Chamber เองหรอกใช่ไหม
All right,
เอาละ งั้นก็ทำตามที่เธอบอกแล้วกัน
let's follow your plan. Then we can...
พวกเรา
Oh, hang on a moment.
เดี๋ยวก่อน
Look down there.
เธอดูข้างล่างสิ
Looks like we've gotten close to the Guizhong Ballista.
ดูเหมือนเราจะอยู่ใกล้กับ Guizhong Ballista ล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็
Paimon has a new idea.
ไพมอนมีไอเดียใหม่ด้วยนะ <laughs> ให้ยิงบาลิสต้าขึ้นไปเหรอ
Why don't we shoot you up to the Jade Chamber using the ballista?
เราลอง ใช้กุยจงบาลิสต้ายิงเพื่อส่งเธอขึ้นไปดีไหม <laughs> ไม่เอาอ่ะ นั่นอาจตายได้เลยนะ
Oh,
โอ้จริงด้วย ลืมคิดเรื่องความปลอดภัยไปเลย
right. This method does seem a bit unsafe.
แต่ฉันจำได้ว่า Guizhong Ballista มีฟังก์ชันส่องทางไกลด้วย
Oh, that's right!
จริงสิ
Now that you mention it, we could use the Guizhong Ballista to see if there's another way up nearby.
อย่างนั้นเราก็ใช้มันให้เป็น ประโยชน์ได้สิ นะ งั้นมาใช้ Guizhong Ballista มามองหาดูแถวๆนี้ว่ามีทางขึ้นไปหรือเปล่า เย่เราก็ไปไปมามากันนะฮะ แล้วมันไปทางไหนแล้วน่ะ คือต้องหลังเขานี่เหรอโอเคต้องไปหลังเขานี้นะ ไป